โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม uke-uke กับเต้เจเควู้ฮู
สวัสดีครับผม
้วันนี้เราอยู่ใน Lucky Block Weekly นะครับผมแขกรับเชิญคนต่อไปที่ถ้าไม่นับพี่ขวัญก็คือเต้เจเคนั่นเองนะครับผมไม่ได้เล่นกับเต้แม่งแบบโคตรโคตรนานนะครับนี่ครับ
ใช่ครับผม คือวันนี้คือพีชวนผมมานะครับ ผมก็อยากมาตบอะครับผมนะ
เอ้ยปากมันดีเหมือนเดิม
นะฮะ อยากมาตบจริง ๆ นะเนี่ย
ดูดูนะฮะข้างหลังคือ เจ เค ใช่ไหมแล้วมีงูอยู่บนหัวนะครับก็ไม่ต้องบอกอะไรมากครับน้องๆก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าพี่เต้เป็นคนแบบไหนนะเออ
เป็นคนน่ารักแถมกลัวงูอีกต่างหากนี่
โอเควันนี้เราจะเปิด Lucky Box Spiral นะครับผมอ่าโอ้สี่กล่องเอาให้บอกความจริงไหมจริงๆคือพี่จะเปิด
ไอรอล
Lucky Block Sonic เว้ยแต่มันเข้าไม่ได้แบบเล่นด้วยกันไม่ได้ก็เลยเปลี่ยน
เออ
Lucky Block มันก็เลยเหลืองูค้างอยู่บนนั้นนะ
ก็เลยอดเจองูอะครับ เสียใจจังเลยครับ
เอ้ยงูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอวไงอยู่ที่เอว
แต่ผมมันไม่เลื้อยอยู่ที่เอว มันเลื้อยออกจากเอวไปไหนก็ไม่รู้อะ <chuckles>
ไม่มีตังค์ซื้อ
เออ ดี ช่วงนี้ช็อตแล้ว เห็น อ่า ก่อนที่ชวนมาพีบอกว่าอะไรนะ ถ้าเกิดชนะใช่ไหม สู้ชนะจะได้เงินรางวัล ห้าแสน บาทเปล่าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเงินกินข้าวไม่มีเลยเอามาจากไหนห้าแสนฮัลโหล
อ้าวเหรอ โอเค ๆ งั้นเปิดงั้นไม่เป็นไรวะ อะไรวะ โถ่เอ๊ย
อะไรนะ
เฮ้ย เราสู้กันด้วยใช่ไหม
ใช่สู้กันด้วยใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม อา โอเค <chuckles>
เอ้ยกฎกติกาไม่ต้องบอกนะฮะเพราะว่าคุยกับเต้เรียบร้อยแล้ว
โอเค ตบกันอย่างเดียวพอนะครับ
น้องๆที่ดูเออ
อุ๊ย น่ารักจังเลยอะ ลูกแกบ
โอ้โอ้
ฆ่าให้ ๆ ๆ โอ้โฮ นี่มา มาช่วยนะเนี่ย โอ้ย ชิบ ไอ้พี โอ้เหี้ย
โอ้ อย่างเยอะ
เฮ้ยทำไมมันโหดจังวะ นี่ตัวเมื่อกี้มันทำให้เราตีช้าหรือเปล่าวะเนี่ย ตอนนี้ก็ตีช้าเปล่าวะ
ไม่ไม่ถ้าตายแล้วมันก็หายเลย
ครับ นึกว่าจะตีช้าเสียแล้ว
เฮ้ยวิอู้อู้ super lucky potion
อะไร ไหนขอดูหน่อย
ยอด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไว้ใจ
เฮ้ย
เต้มัน
เฮ้ย
งูพิษ
พูดอย่างงี้เหรอ นี่ไง
อุ้ย วิอะไรอะ
เฮ้ยอะไรวะ นี่ของใครเนี่ย
ของกู
เดี๋ยว
อะไรมันอะไรมันเปิดไม่ได้อ่ะ
กูอยู่ไหน ๆ วะเนี่ย มึงขังกูอยู่ข้างในอะ ตีอะไรไม่รู้แตกไปแล้ว เสียใจด้วยนะ เฮ้ยมึงหายตัว
เฮ้ย ใช่เต้หายตัว
ไม่ได้หาย มึงอะหาย
อ๋อไอยาที่ปลาเมื่อกี้ไงมันยาหายตัวเออ
อ้าวเหรอ โอ้โฮ กูปาของดีเสียแล้ว โอ้ ชิบหาย โอ๊ย โอ๊ย พี ช่วยด้วย
จะช่วยยังไงอะ
พี โอ๊ย
มันเป็นทรายอ่ะจะช่วยยังไงขุดมันก็ตกลงมาอยู่ดีอะ
เหี้ย ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเมื่อกี้พีไม่ช่วยผมนะ ผมจะจัดการพีให้รู้จักคำว่า
ว้าวเฮ้ยอะไรอะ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 
นรก บนดิน นี่ก็แค่ Creeper ที่หน้าตาน่ารัก
โอ้ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยทำไมเพชรทองเรายังไม่โผล่มาวะเล่นกับเต้แล้วแม่มันเกลือจังวะเฮ้ย
เฮ้ยไม่ เฮ้ย คนนั่นแหละ ดวงมันอยู่ที่คนนี้หมดแล้วเนี่ย เปิดดูเพชร ดูเพชร อะ เปิดโชว์เพชรไปที
อ่ะอ่ะอ่ะที่ไหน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 
อา เพชรเป็นไร เพชรคิดจะย่อง
อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ
เมื่อกี้พูดอะไร
เพชรคิดจะย่องไง
ต้องผวนไหม
ไม่ปวดแล้ว อ้าว พี พีได้ของดีว่ะ
อู้ อู้
ได้ของดีว่ะ ได้ได้ของดี
อุ้ย Spiral Dungeon คืออะไร
ไปด้วยครับ อยากรู้อยากเห็น
โอ้
อืม ของดีอะ อุ๊ย สุดยอดเลยอะ Golden Apple ขอนะ
อุ้ยไอเต้
<chuckles> อะคืนก็ได้ เฮ้ย กล่อง ลักกี้บล็อก นี่ของใครนะ
มันคืออะไรบ้างวะเนี่ยอุ้ย
โอ้โฮ อะไรวะน่ะถ้ำในถ้ำ
ว้าว iron ไอ้กอด
ทำไมมันมันเฟี้ยวจังวะ ไอ้ dungeon เนี้ยอยากได้มั่งเลยอะ
โอ้ยทำไมห้องมันเยอะยิ่งเปิดยิ่งเจอยิ่งขุดยิ่งเจอห้องโอ้ย
เอาละครับ วางระเบิดอื้อฮือ โอเควางบอมไว้เนี่ย
กูตาย เจ เค ครับผมต้องทำยังไงครับถึงจะเปิดหมดอะครับเนี่ยผมพอดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะ
เออ คุณ คุณพอจากรูนั่นเถอะครับ รูนั้นไม่เหมาะกับคุณแล้ว
เดี๋ยวจะกินขาดเกินไปอะครับ
พี่มีของฝากมาจากเชียงราย
อะไรอะไรอะไรไปหายไป
โอ้โฮ มัน มันมีคำสั่ง God Mode อะครับ เฮ้ย
เป็นนี้อะไรอ่ะอุ้ยกล่องหนึ่งร้อยดวงหนึ่งร้อยนี่อะไรอ่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ เพชร Emerald
what what
ผมชนะแน่นอน
เต็นท์มันดวงดีตรงไหนเนี่ยโอ้ชิต
โอ้โฮ นี่ได้บ้านเลยนะเว้ย ขนแกะด้วย ให้หมาวะ
เจ เค ครับ เจ เค ต้องทำผลงานแล้วนะครับโอ้
โอ้โฮ โอ้โฮ
โอ้เอ้
โอ้โฮ อื้อฮื
ย
อ ตายคนเดียวไม่ได้ เอากูตายด้วย
ไม่ได้เดี๋ยวเหงา
พี่ได้ดาบยัง นี่ได้ดาบโหดแล้วนะ
ไหน
เนี่ย ดาบนี้เรียกว่าดาบ Enchanted
โอ้ย
ดูสิ
โอ้ก็ไม่เท่าไหร่
อ้าว ไม่เท่าไร
ก็ไม่เท่าไหร่แต่ยังไม่ได้ชุดเลย
ตาย ชีวิตนี้มีแต่การตาย ตาย ๆๆๆ
สลามคิงแคสเซิลอุ้ยปราสาทสลาม
ๆ ๆ ๆ ได้แต่ของดี คุณอย่ามาขิงผมผมไม่มีอะไรจะขิงคุณ
ปราสาทราชาสลาม รู้สึกว่าข้างในจะมีของ
เฮ้ย จำได้อันเนี้ย เคยได้อยู่
เช็ดโอ
ขอหน่อ้ย ขอบคุณมากนะที่ให้ตีอะ อุ๊ย ขอบคุณมาก ตีให้หมดเลย
เอเมอรัล
มันมีชั้นสองด้วยพี
กุญแจเขียว
นี่ชั้นสองดูดิ
อะไรแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยไม่ให้ตีหรอก
กุญแจมาไขนี้ได้ป่าวะ
โชว์ความชั่วไปที
เฮ้ยได้จริงด้วย
อ๋อ ดูดิ เขาเปิดได้แต่ของดี
โอ้โหเพชร
ตอแตแล้วตู ตอแต <chuckles> ตอแตแล้วว่ะ
โอ้โห
เฮ้ย อืม
เจ เค ไหวไหม เจ เค
ถามว่าไหวไหม เจ เค ก็ไหวแหละ โอ้โฮ โคตรดี โอ้ ชนะแล้ว จบแล้วพี บอกเลย มึงแพ้แล้ว ยอมตอนนี้ยังทันนะ
อะไรอะไรมีอะไร
ไม่บอกว่ะ ไม่บอกว่ะ ของแม่งโคตรแรเลย
วิเปิดมาตั้งนานยังเหลือสี่สิบเจ็ดกล่อง
ฮะ สี่สิบเจ็ด กล่องเลยเหรอ
My God โอ้โอ้ shit
Lucky Tower พี่ก็ได้ Lucky Tower ว่ะ
ไหน
นี่แน่ เป็นไงล่ะ อู้ โอ้ย โคตรกากเลยแม่ง เกลือจัด
Lucky Tower หรอ
ๆโอ้ มีแต่ยา เอ้า โอ้โห เป็น tower ชั้นสอง
เยี่ยมโอ้ชิตไม่
Lucky Tower ว่ะ
ไม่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 ขนมชั้น
Lucky ชั้นสาม อุ้ย มีชั้นสามอีกต่างหากโอ้โหโอ้โห
นี่มันมันขึ้นไปเรื่อยๆวะเฮ้ยขึ้นไปเรื่อยๆจะเป็นเพชรทองก็ได้นะเต้
ถ้าเปิดมาเกลือนี่อย่างฮาเลยนะ แม่งด่านแต่ละด่านยังปวดหัวเลยเนี่ย อย่างแจ่ม โอ้โห เป็นชั้นต่อไปครับ โอเคครับ ไปชั้นร้อยเลยครับ
หุย โอ้โหนึกว่ามีอะไร
เฮ้ย
อุ้ยมีเพชรมีทองจริงด้วย
สวยงามโอ้โห
ดึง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 
คุณพี
โอ้ย
ผมได้ของดีอีกแล้วว่ะ
เออเดี๋ยววัดกันตอนจบอุ้ยธนู
ผม
ว้าว
ไหนวะ
เดี๋ยวเราก็มีอาวุธว่ะ
อยู่ไหนวะโอเคดูนี่โอ้โหชิบหาย
เอ้ ย
นี่นี่นี่อ่ะของดีอ่ะตีข้างๆชับ
โอ้ยไอ้เต้ลักกี้พวกกูหายด้วยไอ้จิ๊บหาย
<laughs> มังกรนะเคยเห็นเปล่านั่นไหนมังกร
เต้ลงไปดิลงลงไปดิ
ทำไมวะมีอะไรวะ
ลงไปเออลงไปเออมีของไง
หลอกกูอีกแล้วมั้งเนี่ย
ไม่มีหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายกูจะตายแล้ว
มันต้องมีดิของอ่ะ
มีปุ่ม อุ้ยกดปุ่มอุ้ยมีด่านให้เล่นด้วยอ่ะ
เออใช่ไง
เทพเจ้าแตงโมว่ะไม่ใช่นี่หว่ามันมันอันนี้อ้าวตายห่า เสียเวลาจัดจัด
<laughs>
ทำไมไม่มีชุดดีๆให้เลย
ปรับ จัดมานี่อะไรเนี่ยอู้ของดี
ที ได้คาถากายสิทธิ์มาว่ะโคตรดีเลยมั้งเนี่ย
ทำอะไรได้
ทำไงได้อยากรู้เหมือนกัน
วินี่อะไรอ่ะ
นี่ไง
Gingerbread
เอ้าทำอะไรได้วะไรประโยชน์เหรอ
โอ้ ก็เจ็บอ่ะ
มีประโยชน์แค่นี้เหรอ
เออไว้ยิงไง
ยิงไม่ออกอ่ะ
อ๋อไม่มึงต้องมีลูกกระสุนด้วย
โอ้โห
เฮ้ยพวกลูกอมนี่รู้สึกจะกินได้หรือเปล่าวะ
ยิงได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเจ้า
ไม่ได้
เฮ้ยเจ้าเอ้ยเปิดโอ้โห เอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่รองเท้าโคตรดี
อุ้ย รู้แล้วแป๊บหนึ่งอุ้ย Enderman
ว้าวอุ้ยถ้าเกิดได้ครบเซตน่าจะดีสุดๆอุ้ยค้างค้าง
ยังไม่ได้ชุดเลยอะ
ค้างกูเปิดแล้วค้างเดี๋ยวก่อนมันต้องมีอะไรดีๆแน่
หัวหัวใช่ไหม
ไรประโยชน์สิ้นดีเลย แล้วก็หลอกกูค้างตั้งนานโอ้โห
<laughs> ว่าแล้วมันต้องได้หัว วิเต้มันได้เพชรวิได้รองเท้าเหมือนเต้เลยอ่ะ
อะไรวะ
แต่ยังไม่ได้อาวุธตีเลยนะทุกคน โอ้โห
อืม
โอ้โห
เฮ้ยก่อนก่อนอุ้ยล็อกกี้ทาวอีกแล้วว่ะอย่างน้อยก็ได้เพชรวะเอาดิวะ
เฮ้ยอาจจะแพ้เต้ก็ได้ว่ะ
นี่ผมได้เพชรสี่บล็อกแล้วอะครับ
บอกเลยว่าผมไม่แพ้ เจ เค Boy แน่ๆเต้เหลือกี่กล่อง
เฮ้ยกล่องสุดท้ายแล้วเหรอ เหลือเก้าเหลือเก้าวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทอง
<laughs> บอกเลยยังไงก็ เหลือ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 
เอ้ยเดี๋ยววัดกันเดี๋ยวรีบเปิดเลย
โอ้โหพี่ มันจบแล้วกูบอกเลย
โอ้ อะไรจบ
ดูดาบกายสิทธิ์กู
โอ้
เออ ไม่เจ็บอ่ะ
เจ็บเจ็บแต่ยังไม่ตายได้อีกทีเลย
เฮ้ยเรียบร้อยแล้ว
เราก็แค่ไม่โดนเขาตีเปล่าวะเราแค่ไม่โดนเขาตีเราก็ชนะแล้วปะ
เฮ้ย งั้น
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดาบเขียวกู
มันมันได้ดาบอีกแล้วว่ะ ทำไมพี่ไม่ได้ดาบเลยวะทุกคนอะเดอะเดอะเด
มาโชว์ดาบไปทีโชว์ดาบไปทีขิงหน่อยขอขิง
เอาเด โอ้โหดาบอะไรอ่ะฆ่าสลามก็ไม่ตาย
ดาบไรประโยชน์โอเคสองกล่องสุดท้ายเฮ้ยทำไมสลามมันตีรัว ว่าไม่ใช่แล้ว มาพร้อม
หมดแล้วเหรอ
<laughs> หมดแล้ว
มานับเพชรนับทองกันสักหน่อย เจ เคเขาบอกเขามีเยอะอะจะบอกว่าเพชรนับเป็นสองแต้มนะ
ครับ
มีแค่นี้แหละ ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
ไหนดูหน่อย
เดี๋ยวขอบวกแต้มแป๊บ
โอ้ยชนะแล้ว เจ เค Bird เจ เค Bird โอ้โหหนึ่งแสนน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ร้อยหกสิบ
ร้อยเก้าเจ็ดอะครับ
เฮ้ยจริงเหรอ โอ้เพเต้ what the fuck เพเต้ได้ไงเนี่ย
<laughs> บอกแล้วดูของจริง
จบแล้วเพเจ
มา
เค
มาให้พี่ตบซะดีๆไอ้น้อง
ถึงอาวุธ
เอาเพชรมาคราฟของได้ปะ
ได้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 ต้องใช้
ไม่ดีวะ
iron น่ะ ที่เหลือต้องไหววะ เราเอายาเข้าสู้ทุกคน เอายาเข้าสู้
ดูดิคนเราอ่ะใช้ยาเขาสู้แล้วอ่ะ
บอกเลยว่าของดีของเด็ดทั้งนั้นนะครับ
คุณบอกว่าของคุณดีเหรออ๋อ
มากินยาให้เรียบร้อยเจ้
ได้เลยปาไปแล้วหนึ่งทีมีอะไรเกิดขึ้นบ้างวะเหมือนจะไม่มี
อืม
ปาอีกสักทีนึงเผื่อจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น
มาพร้อมไหมพร้อมไหม
กินแม่งทุกขวดเลยแล้วกันเชี่ยจะตายโอ้ยพี่กูกินผิดขวดฟันเลยสามสองหนึ่งบวกบวกบวกเลยบวกเลยแล้วบวกบวก
<laughs> ใช่ได้ถ้ากินผิดขวดให้นี่ทับคิวตายได้
ไม่แล้วยายาโหดกูกินไปแล้วตีเลยตีเลย
อ่าอ่าได้มาโอเคสามสองหนึ่งมา
เอาเลยเลยเลย ไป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 ตีตีตีกูสู้สู้โอ้
กูหนี ไม่สู้ผมไม่สู้
ย
ผมไม่สู้ครับ ผมไม่สู้ครับ
ขอฟันหน่อย
<laughs> อ่าให้ใหม่ให้ใหม่ให้ใหม่เร็ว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 
มาให้ไวเลย
มาสามสองหนึ่ง
มา อือหือ
เอ้ยเอ้
ผมเข้าใกล้คุณด้วยวิธีนี้
ย เอ้ยมาดิครับ
อุ้ยเอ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 ้ย
เอาไปไหน
เฮ้ยป่าเกินนี่เลือดลดบ้างไหมถามจริงโอ้ย
ไม่เท่าไหร่อ่ะครับ ไม่ลดเลย
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ด้วยเหรอ
ไม่เท่าไหร่ก็คือไม่ลดเลย
ไม่เท่าไหร่หรออุ้ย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 โอ้ย
เอ้ยโหดาบเพชรดาบเพชรธรรมดา เจ เค ดาบเพชรธรรมดานะเจ เค
เกมจบคนไม่จบแล้วจังหวะนี้
มาไปเออมาดิมา
เกมจบไม่จบมาลงมา
มาเลยมามามาเนี่ยมามา
อืมอืม
มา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 ดิเจเค
อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยอะไร
มันไม่ใช่แล้วว่ะมันไม่ใช่ว่ะกูยังไม่มีกูยังมียาอยู่มานี่มานี่กูยังมียาอยู่ยากูเยอะอืมยาอะไรก็ไม่รู้โอ้ยกินไปไม่ได้ช่วยหาเลยโอ้โหจัมปิ้งอะมันน้ำเขือเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เฮ้ยแป๊บนึงมียาเทพ
เอามาดิมาดิ
ปราบ อ่ามันทำให้หิวมากขึ้นว่ะเฮ้ยเกินไปตีรัวจังวะ
<laughs>
เอ้ยเอ้ย
อะไรอ่ะ
ยอมครับ ผมยอมแล้วพี่พีครับผมยอมแล้วครับ
เฮ้ยตอนแรกนึกว่าจะแพ้แล้วเนี่ยโอ้ยแค่ดาบผิดธรรมดาก็สู้ได้ว่ะทุกคน
ถ้ากูกินยาไม่ผิดขวดนะมึงตายไปเลยพี่มึงเปล่าครับเปล่า
<laughs>
แม่งเอ้ย
โอเคครับผมวันนี้ครับผมกับอ่าผมกับเต้ก็เสมอกันไปนะ
อืม
ชนะกันคนละหนึ่งอย่างนะเต้ชนะเรื่องนับนับแร่นะ ส่วนผมชนะเรื่องการต่อสู้นะครับผมยังไงก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยละกันนะครับผมถ้าคลิปนี้ออนแล้วแบบผมยังไม่ได้อัดใหม่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ลองคอมเมนต์มาได้ว่าอยากให้ใครมาเป็นแขกรับเชิญ ถ้าเชิญมาทันก่อนที่มันจะหมดโปรเจกต์ก็จะเชิญมาถ้าไม่ทันก็ซีซั่นหน้านะครับผม โอเค วันนี้ลากันไปก่อนแล้วผมยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง uke uke กับ taejk ด้วยนะครับ วันนี้
ครับผม
ไปแล้วนะครับ บ๊ายบา
ไปแล้ว
ย
มึงก็ตีรัวเกิน โอ้ยยอมแล้ว
เรียบร้อ ย
ยอมแล้วแม่งเอ้ย